สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวไปโรงเรียนกัน ถึงโรงเรียนแล้วทุกคน เดี๋ยวขอแบบว่าแวะซื้อน้ำก่อน หิวน้ำมาก อ่ะทุกคน ไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ เย้ ตึกที่พลอยอยู่มันอยู่ตึก9ใช่ไหมแล้วตึก9เนี่ยมันจะแบบว่า อยู่ประมาณกลางโรงเรียน ก็เลย ไม่ว่าจะเข้าจากทางข้างหน้าหรือทางข้างหลังก็ต้องเดินไกลเหมือนกัน ถ้าใครมาอยู่ตึก9ก็เดินเรื่อยๆแต่เดินจนชินแล้วก็ชินไม่เหนื่อยเดินชิน สวัสดีทุกคนเราถึงห้องแล้ว มากันอยู่สองคนหมายถึงว่า
ตอนแรกเขามาคนเดียวแล้วพลอยก็เพิ่งมา
จากกลุ่ม ใช่ใช่ใช่เราเป็นนักเรียนที่ดีมาก ไหนอวดผมสิ นี่ ฮันน่า ฮันน่า
ก็เป็นเครื่องม้วนผมนะคะ ที่มันไม่มีนะคะ
บอกความจริงเขาไปว่าเราทำมาจาก
เราใช้ถุงเท้ามัด แล้วเราก็นอน
ไป ทักทายเพื่อนในห้องกัน
ไม่มาแล้วท่านแรกก็ต้องให้ระเบิดมันโดน
เป็นคำที่มีความคล้อง จุดๆแล้วพอผวนปุ๊บคำนั้นแปลว่า ยังว่าขาคล้องหู ขาคล้องหู มีอะไรที่เราเอาขาคล้องหู แว่นและอะไรที่ใส่กับแว่นแล้วมันจะกลายวาแป้งแว่นตา อ่ะอันที่สองคือวาแป้งแว่นตา วา
ออกกำลังกายแบบหายใจและไม่หายใจ กีฬาอะไรที่ไม่ต้องหายใจ
Hi guys, welcome back to my channel. เฉยเลย ตอนนี้เราเลิกเรียนแล้ว ติดลิขสิทธิ์ไหม โอเค
Hi guys, welcome back to my channel.
โอเค ทุกคนตอนนี้เราพักแล้ว เราเรียนเสร็จเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้ไปพัก ทำ portfolio อยู่
ติดลิขสิทธิ์อีกแล้ว
โอเค เอาว่านั่งทำ portfolio อยู่สภาพพอใจ
Okay. Welcome back again. Then สวัสดีค่ะ Hi guys, welcome back to my channel.
พี่พลอยก็
อุ้ยสวยจัง
อุ้ยตกใจ อันนี้แบบว่ากะว่าจะมาเดินถ่ายรูปเล่นกันด้วยก็เลยพกกล้องมา
ก็เลยแต่งหน้ามาแต่ไม่มีใครถ่ายเลย
อ่ะนะยังไง
ไหนงอนน่ะ เพราะว่าลืมหยิบลิปลงมาแล้วถ้ากินข้าวแล้วปากจะซีด
ใน ไม่ต้องพูดคำเดิมนะ
Welcome ไม่มี Hi guys หรอก Welcome back to Nice Vlog. So I will review my ก๋วยเตี๋ยว
บอกเขาชัดเจนมากว่าไม่ใส่ถั่วงอก นี่ เห็นสิ่งแรกเลย แต่ว่า don't worry
เราอยู่กันที่โรงใหญ่ค่ะทุกคน มานั่งกินข้าวที่โรงใหญ่ เดี๋ยวไปสั่งซื้อข้าวแป๊บนึงนี่ สุดหล่อ
ได้แล้วทุกคนได้ก๋วยเตี๋ยวแล้ว มุมนี้น่าอ้วนจัง
หน้าอ้วนเหมือนกัน
มุมไหนก็น่าอ้วนหมดขอโทษที่หน้าเล็กนะ ไม่ได้ทำไม
งอนอ่ะตาตุนงอน
เมนูนี้กินอะไรบะหมี่น้ำใสไม่ใส่ผักทุกชนิดที่เป็นสีเขียวและไม่ใส่ถั่วงอกและไม่ใส่กระเทียม มีแค่เส้นน้ำแล้วก็หมูแล้วก็ลูกชิ้นกินอะไรคะตาตูนหมี่น้ำใสไม่ผักไม่เทียมเพิ่มเกี๊ยว2ชิ้นบะหมี่น้ำใส ไม่ใส่ลูกชิ้นแค่นี้เลยที่เหลือได้หมด
เท่า ความสัมพันธ์แบบมากกว่า ความสัมพันธ์แบบรากที่สองหรือความสัมพันธ์แบบฐานลงตัว ไม่ว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดคุณผิดพลาดคุณเข้าใจมายังไงวันนี้ต้องเข้าใจสูตร A หาร B แปลว่า B ส่วน A แล้วได้จำนวนเต็ม
โอเคทุกคนวันนี้ งานกีฬาสีจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็คือจะไปถ่ายงานกีฬาสีกัน ถ่ายขบวน เดี๋ยวต่อไปเขาจะโชว์แสดงเปิดดีดกัน แล้วก็จะไปถ่ายดีดกันต่อนะคะ เมื่อกี้เพิ่งแบบเปิดขบวนเดินขบวนเสร็จไว้จะเก็บภาพมาให้ดูนะ
ตอนนี้ก็คือทุกคนก็คือต่างแบบว่าถ่ายรูปเล่น ถ่ายรูปเล่นกับคนอื่น
สวัสดีครับ เฮ้ยแป๊บนึงผมไม่ดีแป๊บนึง
อ้าวไหนอะ
โสดครับจีบได้
เหมือนกันนะคะ
ค่ะส่วนเหมือนกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมดูchannel ไวลิ underscore นะคะ
อย่าลืมติดตาม IG Y underscore
IGMMUNG นะคะ ค่ะ P3YTIE ค่ะ
อ๋ออันนั้น
สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้ว บ๊ายบาย